โอ้ยมีเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดแก้วเราแบบนี้สองดอกเลยค่ะ เห็ดไข่ค่ะ มีสองดอก เห็ดถ่านนะคะเนี่ย เสียบเสียบ คำฟานค่ะ เห็ดหนาหัวค่ะ มีเห็ดหน้าวัว เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดไข่ แล้วก็เห็ดคำฟานนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
วันนี้มาพอกันกับ ครัวบ้านของนางเย็นค่ะ
ช่องแซบบิลี Channel ครับ
ไอ้วันนี้เขาพากันมาเห็นยังค่ะแซวิลี
วันนี้พาพี่น้องมาเลาะปลาคือเก่าครับพี่น้องไอ้
วันนี้วันที่
ยี่สิบแปดตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะพี่น้อง
เขามาสวยเนาะมื้อนี้
วันนี้มาเที่ยงเลยพี่น้อง
<laughs> กินของแล้วยังมาค่ะ
ครับ
ว่าสิบ่มาก็อดบ่ได้คือเก่าหรอค่ะพี่น้องถ้ามันมีพอให้เฮาได้เล็มนะคะก็สิเก็บเห็ดรวมเห็ดหยังเห็ดที่ว่ามันกินได้เฮาก็เอานะคะพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่
เพชรบุรี
เพชรบุรีนะครับ
<laughs> คือเก่าค่ะ ไอปีนี้รู้สึกว่าทางเพชรบุรีเห็ดสิออกหลายมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นและติดตามนะคะว่ามื้อนี้เฮาสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกมากระเจือนอยู่ค่ะ เราไปลุ้นค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปครับไปเลย
พอแล้วนะคะพี่น้องเป็นเห็ดไข่ค่ะ นี่ ไข่จีนึง ยังพอมีให้ได้เก็บอยู่นะคะเนี่ย อันนี้เหลืออยู่เครื่องนึงค่ะ เห็ดไข่ค่ะ สีนี่งามงามค่ะ หมานละค่ะยางเขามากับหมานเลยติดถนนเลยเด้ค่ะพี่น้อง
พ่ออีกแล้วครับพี่น้องฮักแม่แมวให้ไปนะ เนี่ย
สองสี่
งามเลยครับเนี่ยแต่ไข่
ฝนตกมากก็ได้กินเรื่อยๆค่ะ ตูมหนึ่งค่ะ มีแต่เห็ดไข่เลยค่ะ สงสัยสิเดพาพี่น้องเอาไปกี้ตำเกี๊ยวค่ะมันนี่ ก็ปลวกผักหลายๆ
อยู่ในอุ้มครับดอกเนี่ย กล่องลงไปบ่หอดพี่น้อง พออีกแล้วครับเห็ดไข่ ตอนน้ำเบานะ
อันนี้เห็ดดินค่ะ อย่าอันนี้จังหน่อย เอาแต่ดอกมันค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ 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 เห็ดถ่านค่ะพี่น้อง
ปื๊ดผุนเข้ามาบ่หอดผุนขึ้นไปหอดผุนน่ะ
อืมบักหลาย ยางว่าหมด
นี่มันคือใบใหม่เนาะ
อืม เห็ดดินค่ะ ดอกง่ายๆว่ามันเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดดินค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ค่ะพี่น้อง มีสองดอก เห็ดถ่านนะคะเนี่ย เสียบเสียบ เห็ดหนาววัวค่ะ เห็ดหนาแหล่ค่ะ หนาแหล่ค่ะ เห็ดดินค่ะ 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 เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดหนาวัวค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดขาตำค่ะ เห็ดก้นโคกบ้านฉัน เห็ดหนาวัวค่ะ เห็ดดินค่ะ บางคนก็เอิ้นเห็ดขาวแป้งค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ด น้ำหมากค่ะ เห็ดแดง ได้หลายอันนี้พี่น้องได้แกงแล้วเด้ มาสวยๆก็ได้ เห็ดแดงค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดหนาหัวค่ะ สามดอกค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าวัวค่ะ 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 ทรงเถาที่พี่น้องแต่ว่ามันไม่แก่นะคะ เห็ดถ่านค่ะ พ่อบนเราดอกอยู่ค่ะพี่น้อง ยังไม่ทันฝ่ามือใหญ่อยู่ เห็ดหน้าวัวค่ะ คำฟานค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะ
เห็ดคำฟ้านครับ
กอแดงค่ะพี่น้อง ขาต่ำค่ะพี่น้อง โอ้ยมีเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดแก้วเราบัดนี้ สองดอกเลยค่ะ เห็ดแดงค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดขาต่ำค่ะ เห็ดแดงค่ะ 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 เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่านหน่อย เห็ดแดงค่ะ แดงหน่อย นี่ก็เป็นผลงานของเขามื้อนี้นะคะพี่น้อง ได้เห็ดรวมนะคะ มีเห็ดหน้าวัว เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดไข่ แล้วก็เห็ดคำฟานนะคะพี่น้อง แล้วก็เห็ดถ่านสามดอกค่ะ อยู่ทางล่าง อีกสองดอก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ
สวัสดีครับ